ทีละประมาณสามกิโล นะครับทีละประมาณสามกิโล ไม้หักเลยนะครับมันหนักจัดนะครับ
ไปช้อนกั้งหางแดง
อ๋อ
ถามว่าเยอะขนาดไหนเยอะจนจนสวิงเนี่ยหักเลยอะน้ำหนักมันเยอะแล้วเมื่อสักครู่เนี่ยถ้าเกิดทีมงานลองดูภาพตอนต้นเลยที่เราเปิดไปต้นคลิปเลยอะ
ค่ะ ค่ะ
ตอนแรกคุณปอยถึงกับอุทานเลยนะคุณบีคุณผู้ชม
ค่ะ
หูมันเยอะจังเลย
ว่าแบบ เยอะขนาดนั้นเลยเหรออ๋อ
นี่นี่เนี่ยอ๋อค่อยๆ
ถ่าย ถ่ายใกล้
ถ่ายอยู่ใน
แต่ก็ยังถือว่าเยอะอยู่ดีอะก็ยังถือว่าเยอะอยู่ดีใช่เปล่าล่ะ
เยอะเยอะเยอะ เยอะเยอะเนี่ยกั้งหางแดงเนี่ยคนเอาไปทำอาหารกินไง
ค่ะ
อร่อยมากเลยแล้วภาพที่เห็นเนี่ยก็คือเป็นเหตุการณ์คืนวันที่สี่มีนาคมที่ผ่านมานักท่องเที่ยวเนี่ยนำสวิงไปตักเป็นกอบเป็นกำเลยอะครับ
ค่ะ
แล้วไอ้กั้งหางแดงเนี่ยไม่ได้โผล่มาเฉพาะช่วงกลางคืนนะช่วงสายเมื่อวานนี้ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปเลยที่แหลมแท่นครับเนี่ยชายหาดบางแสนตรงนี้บริเวณแหลมแท่นที่ตำบลแสนสุขอำเภอเมืองชลบุรีชาวบ้านเนี่ยก็นำสวิงไปจับจองพื้นที่เลยไปช้อนกั้งหางแดงกันอย่างสนุกสนาน